พ่อเมืองปากน้ำประชุมมอบนโยบายขับเคลื่อนงานเกษตรกรรม ให้สมาชิกสภาเกษตรกรสมุทรปราการชุดใหม่ นายศุภมิตร ชิณศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยนายรัตนะ สวามีชัย เลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ เป็นประธานประชุมเชิงปฏิบัติการของสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการชุดใหม่ เพื่อขับเคลื่อนงานภาคเกษตรกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยมีสมาชิกเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้มอบนโยบาย รวมถึงแนวคิดให้กับพี่น้องเกษตรกร ผ่านสมาชิกสภาเกษตรกรสมุทรปราการและคณะทำงาน ระดับอำเภอชุดใหม่ ว่าอยากจะให้พี่น้องเกษตรกร หันมาปลูกหรือทำเกษตรกรที่มีมูลค่า อย่าไปทำเกษตรกรแปลงใหญ่ เพราะพื้นที่เกษตรกรรมในจังหวัดสมุทรปราการมีน้อย ทั้งนี้หากสภาเกษตรกรชุดใหม่สร้างความเข้มแข็ง มีเวทีพูดคุย และศึกษาดูงานให้มาก ก่อนนำมาปรับใช้ วางแผนกลยุทธ์อย่างเป็นระบบ เชื่อว่าอาชีพเกษตรกรในจังหวัดสมุทรปราการจะมีรายได้อย่างยั่งยืน
นะครับไม่รู้ละใครปลูกอะไรเยอะๆอย่าไปปลูกตามเขานะ เราสู้เขาไม่ได้นะครับมันจะมีพวก ผมเห็นเนี่ยพันไม้ที่เขาตกแต่งบ้านพวกบอนสีพวกคือเราต้องไปเล่นสิ่งที่มีมูลค่าเพราะพื้นที่เราน้อย เราจะไปปลูกอย่างที่คนอื่นเขาปลูกอะปลูกสับปะรดโอ้ตายเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีคิดเราจะต้องแตกต่างจากเกษตรกรโดยทั่วไป เกษตรกรของเราเนี่ยจะต้องเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงเพราะพื้นที่เรามีน้อย นะครับเราเราต้องฉีกออกไปเพราะว่าพื้นที่เราน้อยนะครับก็ขอบคุณนะขอบคุณผู้แทนเกษตรกรนะครับการที่จะนะครับ ทำให้ เราสามารถที่มีความคิดสร้างสรรค์หรือว่าหามูลค่าเพิ่มจากสินค้าเกษตรกรนั้นเนี่ย สำคัญที่สุดคือการรวมกลุ่มความรักความสามัคคี การจัดตั้งสหกรณ์การพูดคุยการไปดูงาน นะครับเราจะต้องต้องมาปรึกษากันต้องเจอกันบ่อยๆนะฮะเพราะว่าของเราจะต้องทำของแปลกอย่างที่ผมบอก แต่ถ้าคุณถ้าคุณไม่ไม่มาระดมสมองไม่ไปดูงานไม่รวมกลุ่มกันนะฮะจัดตั้งสหกรณ์ต่างๆพวกนี้นะครับต่างคนต่างทำเนี่ยไม่รอดคุณต้องดึงจุดจุดเด่นของเราออกมาให้ได้ นะทำไมทุเรียนเมืองนนท์ขายได้ลูกเล็กนิดเดียวนะฮะกรอบหวานอร่อย นะครับทุเรียนเมืองนนท์ของเราเหมือนกัน นะครับของเราก็จะต้องหาเอกลักษณ์ นะฮะในเรื่องของ นะครับมะม่วงน้ำดอกไม้ นะครับซึ่งมันมันเหมาะกับของเราเนี่ยถ้าไม่แตกต่างอะไรนะถ้าใครมีที่ไปดู ดินเนี่ยจะคล้ายกับสมุทรสงคราม นะสมุทรสงครามปลูกแล้วมะพร้าวน้ำหอมลองดู นะฮะพื้นที่มันจะมีน้ำเค็มหนุนนิดหน่อย นะครับต้องไปดูที่สมุทรสงครามสมุทรสาครเขาทำอะไรได้ นะอันนี้อันนี้เป็น เป็นเรื่องแล้วเราต้องเอามาประยุกต์ให้เรามีมูลค่ามากกว่าเขาอีกด้วย
ด้านนายวินิตม่วงนาคประธานเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่า หลังรับนโยบายก็ทำให้มองเห็นทิศทางการทำงานของเกษตรกรในพื้นที่ได้ตรงจุดมากขึ้น
การประชุมในครั้งนี้เพื่อนำเสนอปัญหาของเกษตรกร แล้วก็แนะนำที่ปรึกษาแล้วก็สมาแล้วก็ตัวแทนของแต่ละอำเภอ ซึ่งมีอำเภอละห้าคน นอกจากนั้นสมาชิกสภาเกษตรทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนก็มากันพร้อมในวันนี้เพื่อคุยปัญหาแก้ปัญหาให้เกษตรกรของจังหวัดสมุทรปราการ
ขณะที่นายรัตนะกล่าวให้กำลังใจชาวเกษตรกรไทยในการปรับตัวตามยุคสมัย รวมถึงค้นคว้าพัฒนาการปลูกตรงตามตลาดที่ต้องการ เพราะในฐานะสภาเกษตรกรแห่งชาติ ตอนนี้มีหลายประเทศกำลังต้องการสินค้าเกษตรไทยในหลากหลายรูปแบบ ทั้งนี้จะเน้นแจ้งข้อมูลข่าวสาร เพื่อกำหนดทิศทางการทำเกษตรกรรมประมงให้มากขึ้น เพื่อประโยชน์และสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับเกษตรกรชาวสมุทรปราการ ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน
ภาคเกษตรในอนาคตข้างหน้าเนี่ย สินค้าเกษตรและอาหารเนี่ยจะมีนับวันจะทวีความ ทวีความสำคัญขึ้นเรื่อยๆทั้งในระดับสเกลของประเทศและในระดับสเกลของของโลก อย่างเช่นกรณีการวิเคราะห์ศักยภาพสินค้าเกษตรไทยกรณีประเทศไทยไปเปิดการค้าเสรี เอฟ ที เอ นี่นะครับกับ สิบแปด ประเทศเนี่ย ล้วนแล้วแต่สินค้าเกษตรจะอยู่ใน ท็อปสูงๆเนี่ยนะครับจะอยู่ใน สินค้าเกษตรที่มีศักยภาพสูงๆฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการพัฒนาสินค้าเกษตรถ้าเราถูกทิศทางเนี่ย ถ้าเราสามารถ ที่จะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันกับภาครัฐภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องได้เนี่ยจะเป็นโอกาสที่เกษตรกรเนี่ย จากเกษตรกรจะต้องพัฒนาเป็นผู้ประกอบการเป็น S เอส เอ็ม อี นะครับที่จะเจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคตครับ